สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปภูทับเบิกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะไปรอดไหม และจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ไปเลย นี่เป็นเวลาตี 4นะครับ ก็ลุกมาเตรียมของนะครับ วันนี้ก็จะเอาน้องแดงไปนะครับ ทริปก่อนไปไม่ถึงนะครับ พังก่อน อันนี้ก็มีเสื้อผ้าอยู่ในนี้นะครับ ก็ตอนนี้เช็คสภาพรถแล้วครับ ไม่ถึงอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันสำรองนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
ตอนนี้เรามาจอดเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็จะออกเดินทางต่อบรรยากาศตอนเช้าเย็นมากเลยครับ ตอนนี้เราถึงที่จอดรถวัดพระแก้วแล้วนะครับ วิวสวยมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ ตรงนี้เป็นข้างหน้าวัดพระแก้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับ แดดร้อนนะครับ ช่วงนี้แต่ก็ลมเย็นดีอยู่ครับ อันนี้ผมเข้ามาข้างในนะครับ ชั้นล่างนะครับ ชั้นที่ 1 นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ผมมาไหว้พระก่อนครับ เราก็จะเดินสำรวจดูครับ ตรงนี้เป็นที่แกะสลักไม้นะครับ อันนี้เป็นชั้น 2นะครับ พระสีชมพูนะฮะ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันแล้วนะครับ ไปกันเลยครับ นี่เราจะขึ้นภูทับเบิกนะครับ อันนี้จอดอยู่ติดอยู่ไฟแดงนะครับ รถดับพอดี สตาร์ทไม่ติดนะครับ รถมีปัญหาตั้งแต่ช่วงออกมาแล้วครับ อันนี้สตาร์ทไม่ติดนะ ไฟเขียว โอเคครับ ติดแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ อันนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นเกือบยอดบนสุดของภูทับเบิกนะครับ บรรยากาศลมเย็นดีมากเลยนะครับ อันนี้เป็นยอดบนสุดของภูทับเบิกนะครับ หมอกเต็มเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 23 องศานะครับ นี่เราก็ลงมาที่พักเหมือนเดิมครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นนะครับ แล้วเมื่อคืนภาพตัดครับไม่ได้ถ่าย อันนี้ตื่นเช้ามาแล้วนะฮะ แล้วก็มากินอาหารเช้าครับ ลมเย็นดีมากเลยครับ ตอนเช้าบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านกันแล้วครับ อันนี้ก็ขึ้นมาก่อนกลับบ้านนะครับ บรรยากาศ สรุปทริปนะครับ ค่าเสียหายไป 2,000 บาทนะครับ ค่าที่พักประมาณ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้อาหารเช้า แล้วก็มีค่าเพิ่มเติมคือค่าน้ำมันนะครับ ที่เราต้องเสียไปนะครับ ก็ประมาณ 700-800 ครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมก็ว่าทริปนี้ก็คุ้มอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ